คนแต่ละ Gen เหมาะกับการตลาดแบบไหนมาดูกันครับ เริ่มจากรุ่นเดอะอย่าง Baby Boomer นะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะเป็นวัยที่มีกำลังซื้อมากพอสมควรเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับการตลาดที่เหมาะสมกับเขาจะต้องเน้นสร้างความน่าเชื่อถือให้เขาให้ได้ ต่อที่คน Gen X ครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับเติบโตมาในช่วงเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยี ซึ่งคนรุ่นนี้นะครับจะรู้สึกดีกับการตลาดแบบย้อนยุค ที่ทำให้เขาเนี่ยหวนนึกถึงความทรงจำเก่าๆครับ มาต่อกันที่คน GenY ครับ ซึ่งคนรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียอย่างจริงจังครับ และการตลาดที่จะได้ผลกับคนกลุ่มนี้นะครับอาจจะใช้หลักอย่างสโลแกนที่ว่าของมันต้องมีเป็นต้นครับ มาต่อกันที่คน GenZ นะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยเขามักจะชอบแบรนด์ที่สะท้อนบุคลิกแล้วก็ค่านิยมของตัวเองครับ การตลาดที่เหมาะสมกับคนกลุ่มนี้นะครับนั่นก็คือ customization นั่นเองที่ให้เขาเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบของตัวเองได้ และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Gen Alpha ที่มีอายุน้อยกว่า สิบสี่ ปี คนกลุ่มนี้เนี่ยเติบโตมาด้วยการเสพคอนเทนต์ผ่านอุปกรณ์ต่างๆครับ การตลาดที่ได้ผลเนี่ยก็คืออาจจะใช้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆมารีวิวสินค้าครับ แม้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีกำลังซื้อ แต่ว่าหลายๆ ครอบครัวก็เปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับสามารถเลือกสินค้าได้ด้วยตัวเอง